สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะครับทุกคน วันนี้จะมา test กล้องของ S23 Ultra นะ คือเราอะถ้าได้ติดตามช่องเราเราจะมีรีวิวของ Galaxy Fold 4 กับ S23 Ultra ไปใช่ไหม ตอนเนี้ยจาก Galaxy Fold 4 ที่เราใช้มาประมาณ 5-6 เดือนอะก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดนะ ก็เลยกลับมาใช้เป็นเหมือนเดิมนะ เป็น S23 Ultra นะตอนนี้ ก็เลยไปแลกมา ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายด้วยกล้องหน้าของ S23 Ultra นะทุกคน อันนี้เราอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยวจะลองเดินดูนะ ให้ดูภาพและเสียงนะทุกคน อันนี้เรากำลังอยู่ในกล้องหน้านะ อันนี้ใส่เสื้อลายให้เข้ากับเทศกาลสงกรานต์นะทุกคน และเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นกล้องหลังสิ อันนี้กล้องหลัง ทำเป็นเลนส์อัลตร้าวายนะ แล้วเดี๋ยวเราหันมาเซลฟี่ตัวเองแบบนี้ สังเกตว่าจริงๆอ่ะ พวกยูทูบเบอร์หรือว่าพวกอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายอ่ะเขาก็ใช้กล้องหลังกันนะ เพราะว่ามันชัดกว่าเนาะแต่เราลอง test ประสิทธิภาพดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ test ไปด้วยกันเลย อันนี้เราถ่ายด้วยความละเอียดเป็น UHD นะ แล้วก็ 30 frame rate นะทุกคน แล้วก็เราใช้ไม้เซลฟี่อยู่นะ ลองยืดนิดนึง ก็เดินไปรอบๆ เดินไปรอบๆ ตอนนี้เราไม่รู้จะมองกล้องไหน มันต้องมองกล้องให้ถูกด้วยนะ เราคิดว่าเราน่าจะมองถูกกล้องหรือเปล่า นี่พาเข้ามาในบ้าน ทดสอบนะว่ามันชัดหรือเปล่า ยกมือหน่อย นี่นะชุดนอนแม่กำลังกับข้าวให้เรากินนะ โอเค เหตุผลที่เราเปลี่ยนนะก็หนึ่งเลยคือเราอะ เดินทางไปไหนมาไหนใช่ไหมแล้วเราก็ บางทีเราก็ใช้กล้องมือถือในการถ่ายภาพนะ ถ่ายวิดีโอถ่าย vlog เงี้ย เราก็จะต้องใช้ไม้เซลฟี่เป็นอุปกรณ์หลักนะทุกคน เพราะนั้นตอนนี้ไม้เซลฟี่ที่มัน support กับ Galaxy 4 เราไปลองมาแล้วพวก Osmo Mobile หรือพวกอะไรพวกเนี้ย มันก็ทำได้นะ แต่ว่ามันหนักเกินไปอ่ะ คือเราไปลองเล่นที่ร้านมานะ มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงอ่ะ ไม่ปลอดภัยกับมือถือยังไงไม่รู้ ก็เลย ไม่เอาดีกว่า ก็เลย แล้ว อีกอย่างหนึ่ง ชีวิตประจำวันของเราอ่ะ ใช้กล้องเยอะ นะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็ ถือแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่ แนวตั้งจะเป็นส่วนใหญ่นะ ถือมือเดียวแล้วก็มองมันมองเต็มตานะ แต่ว่าพอเราใช้ Fold 4อ่ะ มันต้อง กางออกมาแบบนี้ใช่ไหมเราก็ถือใช่ไหมมันก็ใหญ่ ถ้าเราเดินทางไปข้างนอกเนี่ย เวลาดูมันก็ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่ามันข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเรานอนเล่นบนเตียงตอนที่เราจะนอนเนี่ย มันเต็มตาดีนะทุกคน คือมันมีข้อดีข้อเสีย ต่างกันนะ แต่ว่า ความถนัดกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมันไม่เหมาะกับเราอะนะ ซึ่งแฟนเราก็ยังใช้ 4 เหมือนเดิมนะเขาใช้ 4 3 นะเขาก็ยังชอบอยู่นะเขาไม่ได้เปลี่ยนนะเออแต่เราอะ ไม่ถนัดไงเออก็เลยแบบกลับมาใช้ แบบเดิมดีกว่านะ ก็คือเลยไป trade in มาเป็น S23 Ultra นะทุกคน ก็จริงๆก็เสียไปไม่คุ้มหรอก เพราะว่าเครื่องเก่าเราอะมัน 4 4 1 เทอเลยนะ เนี่ย เอาไปแลกมาเป็น S23 Ultra เหลือ 512 เอง แต่ก็เพิ่มเงินอีกประมาณนิดหน่อย ไม่นิดอะก็เยอะอยู่ประมาณครึ่งหมื่น เลยครึ่งหมื่นอยู่นะ ทุกคนเราก็รู้สึกว่า คือทนไม่ไหวแหละ ก็คือยังไงก็ต้องกลับมาใช้เหมือนเดิมดีกว่า นะ มัน แต่ละคนมันความชอบมันไม่เหมือนกันเนาะเออ ก็ประมาณนี้ทุกคนเราก็ test ในเรื่องของกล้องให้ดูนะ แล้วก็บอกความรู้สึกคร่าวๆว่าทำไมถึงกลับมาเปลี่ยนเป็น S23 Ultra อีกแล้ว นะ เพราะ เราก็ trade มาหลายรอบแล้วเนี่ย เราคิดดูนะเรา trade ตั้งแต่ S21 มา trade เป็น S22 S22 trade เป็น Fold 4 Fold 4 trade เป็น S23 Ultra นะ เราคิดว่าปีหน้า ก็คง trade อีก ถ้ามันเพิ่มเงินไม่เยอะนะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่า มือถืออ่ะมันก็ ถ้าเราไม่ trade อ่ะมันก็ตกรุ่นใช่ไหมแล้วเวลาขายมันก็ขายยากราคามันก็ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเรา trade ทุกปีอย่างเงี้ยมันก็ยังพอจะ trade ได้ละแล้วรอโปรโมชั่นดีๆอ่ะอย่างโปรโมชั่นพวก อัปเกรดความจุอย่างเงี้ยเราว่าโปรโมชั่นนั้นคุ้มมากนะแต่ปีนี้อ่ะเราไม่ทันนะถ้าเราได้โปรอัปเกรดความจุนะเผลอๆเราจ่ายน้อยกว่านี้อีกเผลอๆเราจ่ายไม่ถึง ไม่เกิน 5,000 อ่ะทุกคนนะ เราคิดว่าปีหน้าเราจะลองรอโปรพวกอัปเกรดความจุนะแล้วเราค่อยแลกนะ คิดว่าน่าจะเพิ่มไม่เกิน 5,000 หรอก น่าจะได้นะทุกคนเราคิดว่าอย่างนี้น่าจะคุ้มกว่านะในการใช้งาน โอเคก็ ประมาณนี้นะทุกคนวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดยาวในวันสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วบ๊ายบายสั้นๆ ท้ายคลิปนะเผื่อใครไม่เชื่อนะว่าเราไปเทรดมาจริงๆ <coughs> นี่นะทุกคน นี่คือกล่องโฟ กล่องโฟ4นะยังอยู่นะเขาไม่ได้เอากล่องไปด้วยนะแล้วก็อันนี้เป็น S23 Ultra นะสีเขียว ดูดิพลาสติกยังอยู่เลย เห็นไหม ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายด้วยกล้องหน้าของ S23 Ultra อยู่นะ โอเค นี่โฟ4กล่องใหญ่มาก กล่องมันสวยนะทุกคนยังไม่รู้จะไปทำอะไรดี เนี่ย ไม่มีแล้วมือถือเทรดไปแล้ว เรียบร้อย ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย